วันนี้ผมจะมาซื้ออ่าไก่ เห็นเขาบอกไอ้คำแก้วมันไม่กินไก่อะมันจะกิน กินหมู ที่เรากำลังจะเดินไปหาคำแก้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าคำแก้วเขาอยู่ไหม โอ้ยคำแก้วมี FC ด้วยอ่ะ มีคนมาถ่ายรูปคำแก้ว เห็นไหมคำแก้วอยู่แล้วดูดูดูคำแก้ว ตอนนี้เราก็มีหมูมาให้คำแก้วนะมีมีพี่เขามาถ่าย FC แต่นาง นางจะรู้นะว่ามีคนถ่ายคำแก้ว เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราจะเอาหมูทอดมาให้คำแก้ว เดี๋ยวดูนะว่านางจะคำแก้ว แก้วคำแก้วกินไหมแม่หมูกินไหมมานี่เร็วเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่หมูหมูเร็ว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 มากินเอาหมูเร็วเร็วเขาบอกว่าคำแก้วมันจะไม่ค่อยกินของคนแปลกหน้า เขาจะเชิดเชิดหน่อยอ่ะสงสารอ่ะมากินมาเร็วเร็วเร็วอ่ะมาเร็วเร็วเร็วคำแก้วมามามาเร็วมาเร็วคำแก้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วเย้คำแก้วอ่ะเชิญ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 ตอนนี้คำแก้วมากินนะครับกินหมูครับผม กินเลยอันนี้คำแก้วกินเลยกินเลย อันนี้ผมเอาเงินจากที่ดูคลิปของคำแก้วนะครับผมผมก็มาให้แต่ไม่ได้ให้มื้อเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาให้อีกตอนนี้คือคำแก้วเขากำลังกินอยู่คำแก้วอืมตอนนี้ตอนนี้ผมลูบหัวคำแก้วได้แล้วนี่สวยมาก เรามาดู เรามาดูยาวๆครับ อร่อยไหม อร่อยไหม เอาอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้นะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมนี่ไม่ใช่นี่ไก่เอาป่ะ เอาอีกป่ะเดี๋ยวจะไปซื้อให้ เอาอีกไหมอ่ะ คำแก้วเอาอีกไหม
Oh my god.
Oh, God.